โอเคทาน
วันนี้จะพามาดูควายเมื่อกี้ยัง ไม่ได้อาบน้ำเลยครับ สวัสดีครับผมอยู่กับบองมีเดียว ชื่ออะไรวะชื่อว่าบิ๊กครับ วันนี้จะพามาดูป้าเอทำกับข้าว ไปกันเลย ไปเลยไอ้ตี้ อยู่บ้านถ้าพูดภาษาเราไม่ได้พูดภาษาไทย อันนี้กำลังทำอาหาร ยังเห็นตัวเองอยู่เลย มา
อุ้ย ตกใจเบิด
ช่างกล้องดู
อันนี้จะทำหมี่ยำให้แม่อายแบบ ไม่ใส่พริกเยอะนะคะ ก็ใส่น้ำตาลเชื่อมลงไป
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งในช่องบองมีเที่ยวด้วยนะครับ
อันนี้บองมีเหี้ยววะเนี่ย
บองมีเที่ยว
บองมีเหี้ยว อันนี้คือปลาป่นจากอำเภอกระสังนะคะ ก็ใส่น้ำปลา นิดหน่อย พอ ใส่หน่อยหนึ่งพอ ไม่ใส่เยอะ เผื่อมีคนกินด้วย
มีใครกดติดตามไหมครับ ก็จะเสิร์ฟนะครับ
เสิร์ฟแม่อายนะครับ
น่ากินมาก
ชิมหน่อย เราจะใช้มือชิมนะคะบ้านๆ โอเคทาน โอเค รู้เรื่อง
ผ่านนะ
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดเลย
เดี๋ยวจะไปเสิร์ฟให้คุณอาย ถ่ายแม่อายหน่อย
มา ไปชิมกับคุณอายนะคะ อ่ะ ถือไปเสิร์ฟเขาหน่อยค่ะลูก ถือดีๆ ให้พี่ตี้ถือ ไอ้บิ๊กถือดีๆ เอาตอนแนะนำให้น้องตี้ถือตอนแนะนำไป ถือโอ้ยแต่กินมันเนาะ
จะมาเสิร์ฟอาหารกัน ไปเดี๋ยวแม่พาไปดูควาย
ควายแล้วกันเนาะ
ตามมาช่างกล้อง
ไปรีวิวควายไป
ทุ่งนา ทุ่งนา ดูพื้น ยังไม่จบคลิปนะ นานมาก สวัสดีครับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วนะครับวันนี้จะพามาดูควายเมื่อวานยังถ่ายไปเลยนะครับถ่ายกินข้าวนะครับตอนนี้เปลี่ยนมาคลิปใหม่แล้ว ไม่ได้อาบน้ำเลยครับ เฮ้ย ตามมา
สนเด้อ วิกสนเด้อเลยหนีแล้วเด้อ
อย่าพูดครับ อย่าพูดภาคอีสานเฮาด้วยครับตอนนี้พามาดูควาย มาเบิ่งควายครับ ไอ้เหี้ยไม่เอาเลย
อย่าบอกมันบ่สุภาพบอกวิก
เอาโทษด้วยครับ ขอโทษด้วยนะครับ พูดกับควายนะครับขอโทษครับไป ตอนนี้เราจะไป ไปไหนตามมา เรียกพี่เบลก่อนนะ ตอนนี้จะไปเรียกพี่เบลแล้วนะครับ ไปเรียกพี่เบล โอ้
แนะนำหม้อกล้วย
ชวนคุยชวนพูดดิ
ไปกันไปเรียกพี่เบลมาถ่ายคลิป
บ่ต้องเปิด ตีไปบ่ทัน
อันนี้ก็คือครอบครัวนะครับ ไหนน้องเบลอยู่ไหน
นักคือพอแล้ว
ไหน กล้องมืด
เดี๋ยวก่อน
เบลครับ เบล ถ่ายยูทูบไหมครับ มา
ถือเอง
นี่ครับ ถ่ายเลยครับ เบลครับ
เดี๋ยวถ่าย YouTube อันนี้ลงจริงๆนะ
ลุงอะไรนี่
มา
บองมีเที่ยวนะครับอย่าลืมไปดูนะครับ
ไปเจอกันอยู่ที่บ้าน
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ